หาเห็ดเด้อจ้ะนี่ป่าหาเห็ด
ขึ้นเนาะ มันขึ้นเนาะ
เออ
October เนาะขึ้นหลายเมื่อวาน
นอนตายเล็งเงงละงังอยู่
เพราะว่ามันกำลังขึ้นหัวน้อยๆ มันขึ้นมันสิขึ้นแก้มมาก
โอ้ยเมื่อย เออเพิ่นไปเฮ็ดเวียกตัว เก็บเอาโลด กลับฮอดบ้านละจ้าที่ไปหาเห็ด กะ ได้ประมาณนี้แหละจ้ะไปพ้อส่วนมากก็สิเป็นเห็ด เห็ดเถาเนาะมันแก่ ส่วนตัวนี้ก็คือสิ บ่แก่จัดปานใดก็ แต่สิว่าทำความสะอาดจ้ะสิเอาอบแห้งจ้ะ ก็สิบ่แกงดอก นี่จ้ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของ เยอรมันเนาะ โอ้ยป่าแตกจ้ะโคบโคบ เฮาก็ ย่างบ่ได้นานดอกจ้ะเพราะว่าเมื่อย เก็บตามที่เฮา เก็บได้ประมาณนี้เลยจ้ะ ต้องไปคิดหยังหลาย ยังมีเวลาเก็บอีกตั้งนานจ้ะ นี่จ้ะ เราเนี้ยก็ทำความสะอาดให้ดีๆแล้วก็เสียอบจ้ะ อบแห้ง มันก็ได้ ดอกตุ้มดอกน้อยส่วนมากก็ไปพ้อแต่เห็ดมันเฒ่าจ้ะมันมัน ฝนมันตกหลายคักโพด บัดนี้เห็ดเนาะมันก็ เห็ดมันอมน้ำ ส่วนตัวนี้แล้วจ้ะขาเข้าเจ้าก็ใหญ่ใหญ่กะกะ ยังบ่เฒ่ายังบ่แก่ปานใดกะ อันนี้ก็จะเฮ็ดความสะอาดเสร็จ เรียบร้อยเราก็จะอบ ดอกน้อยๆแบบจังซี่ก็ เขาก็จะทำความสะอาดให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะเขาก็ เอาตัดแช่แข็งเอาไว้เพราะว่าช่วงนี้สิบ่ทันอยากกินเห็ดจ้ะ ไม่อยากเลย เขาก็ได้เห็ดเกาลักมา นี่จ้ะ เกาลักอะ ได้มาบ่หลายดอกจ้ะ เพราะว่าฝ่ามันมืดเนาะเผาหาเผาเมื่อบ้าน ส่วนอันนี้ก็สิเป็นเห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่จุ่มนี้กินแซ่บด้วยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเนาะ เห็ดลม แต่ที่จริงก็ไม่อยากได้ดอก เพิ่นเก็บมาให้ สามีนั่นแหละ ว่าเก็บไว้นาง นี่จ้ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอาไปทิ้งในสวนจ้ะ บ่กิน แล้วก็จะมาเฮ็ดความสะอาดจ้ะนะเฮ็ดความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อย เป็นดอกใหญ่ๆบานๆอันใดที่เกสรมัน นี่แบบนี้ เขาก็สิเลาะ เลาะเอ่อฟองน้ำมันทิ้งจ้ะ นี่เขาก็ ก็จะเอาอบ จ้ะ ก็ลอกออกแบบนี้ละอันนี้เขาก็ เราก็จะเอาทิ้งเพราะว่าเป็น เอ่อ ปลาแหลกเนาะปีแรกของของเห็ดเอ่อที่มันขึ้น อีกแค่อาทิตย์สองอาทิตย์จังสิเข้าไปใหม่จ้ะ เพราะว่าเห็ดเอ่อขอนสนอยู่ทั้งนี้บ่ทันขึ้น เดี๋ยวสิมาทำความสะอาด ตอนนี้ผ้า ทำความสะอาดเห็ดเด้อจ้ะ ตอนแรกก็คิดว่าสิอบมันนั่นล่ะบ่อบแล้วล่ะ มันบ่พอสิได้อบดอกเด้อสิทำความสะอาดแล้วก็สิ จัดการเอาแช่แข็งเอาไว้แกงก็ได้จ้ะ ที่จริงบ่ลอกออกก็ได้เด้อจ้ะ มันก็สิแซ่บหม้องนี้แหละจ้ะ แต่ว่า ฉัน ลอกออกฉันบ่มัก นี่จ้ะบ่มีบ่มีหนอนหรอกจ้ะ ขาเขาเจ้าขาวจั๊วะ อันนี้เสร็จ เอาไว้แกงจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บครั้งต่อไปจังสิ อบจ้ะ ขาเขาเจ้าบ่มีหนอนเด้ โอเค คิดว่าเออตัวนี้ รังผึ้งเขายังใช้ได้อยู่ พาเบิ่ง นี่จ้ะ ไม่มีหนอน เพราะว่าเอาดีบ่เอาดีว่ะ บ่เอาดอกสัน เอาทิ้ง จะเอาไว้แกงจ้ะ ไปหาแถวหลังก่อน จังเสียเอาอบ เอาตอนใหญ่ๆนี่แหละจ้ะเอาไว้แกง จังสิแซ่บ ส่วนตัวนี้เหรอ ตัวนี้อาจจะได้ เนาะ มันยัง ขาวเจาะอยู่ นี่จ้ะ โอเคจ้ะ ก็สุดยอด ใช้ได้ ให้มันมี รังผึ้งมันจักหน่อยนะจ๊ะแกงละเห็ดมันจะหอม แล้วก็จะอร่อยถ้าตัวใดเทว่ามันแก่เกินไปเขาก็เลาะออก เราก็ไม่ต้องเอา ส่วนตัวนี้กำลังพอดีจ้ะ ส่วนขา ตันปุ๊กจ้ะ เออกระสิหลอกออกคือเก่า ข่อยกินเห็ดข่อย บ่กินคือไผเด้อ โอเค ที่จริงบ่รอก็ได้เด้อ ความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้จ้ะ เอาออกแน่บ่ออกแน่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ โอเค เราก็จะทำจนหมดนั่นแหละจ้ะ ทั้ง อันนี้ตัวเนี่ยอันหน่อยๆเนาะ ส่วนตัวนี้แล้วจ้ะจะกระโหลกออกมันได้ละโหลกมาจากป่าล่ะ เอาออก หลอกออกไปยังข่อยขี้ระแวงข่อยยันตัวทาก โอเคจ้ะ กะทำความสะอาดเห็ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้กะประมาณนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะตอนแรกว่าสิอบบ่อบเลยจ้ะเพราะว่ารู้สึกว่า เฮ็ดความสะอาดเห็ดไปแล้วรู้สึกว่าเห็ดมันอมน้ำเยอะเกินไป เพื่อเฮาสิอบเพื่อมันสิแห้งเนาะ เอาไว้สุดหลังถ้าเฮาได้เห็ดดอกใหญ่ๆมา เฮาก็สิตากก่อนเพราะช่วงนี้มันมันบ่มีแดดเลยจ้ะ ฟ้าก็ครึ้มมาอีก ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเฮาก็สิจัดการใส่ถุงจ้ะแช่แข็งเอาไว้แกงจ้า แค่จ้าไปพอกันคลิปหน้า ส่วนเศษเห็ดอันนี้ด้วยจ้ะ เราจะไปทิ้งในสวน เผื่อโชคดี มันขึ้น